สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับคุณครูอายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ค่ะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของวรรณคดีลำนำบทที่ 1 นั่นก็คือดอกสร้อยแสนงามนะคะ เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ให้นักเรียนไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
บทที่ 1 ดอกสร้อยแสนงาม กาดำและนกขมิ้นในดอกสร้อย เหล่านกน้อยน่ารักเสียนักหนา นิทานอีสปสนุกนึกฝึกปัญญา เรื่องนกกาให้ข้อคิดติดเตือนตน บ่ายวันหนึ่ง คุณครูใจดีนั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้ คุณครูพูดว่า วันนี้แดดไม่ร้อน ลมพัดเย็นสบาย บนต้นไม้ก็มีนกน้อยมาอาศัย ฟังสิ เสียงนกร้องเพลงช่างไพเราะ เรามาร้องเพลงกันดีไหม เด็กๆพากันยิ้มดีใจ รีบเข้ามาใกล้ รุมล้อมคุณครู เด็กชายมีใจพูดว่า ผมอยากร้องเพลง กาเอ๋ยกาครับ แล้วลุกขึ้นทำท่าทาง พลางร้องเพลง กาเอ๋ยกา บินมาไวๆ มาจับต้นโพ โผมาต้นไทร เด็กๆดูภาพนะคะ เด็กชายมีใจร้องเพลงไป ทำท่าบินมาบินไป เพื่อนๆไม่รอช้า ต่างร้องเพลง กาเอ๋ยกา แล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูใจดียิ้มสดใส ชอบใจเพลง กาเอ๋ยกา แล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูบอกว่า ครูก็มีเพลง กาดำ จะมาร้องให้ฟัง เด็กๆรีบพากันนั่ง รอฟังเพลงจากคุณครู กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชเชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ้มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกะไรหนา การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอย พอคุณครูร้องเพลงจบ เด็กๆพากันปรบมือให้ แล้วถามว่า คุณครูร้องเพลงอะไร ทำไมไม่เหมือนเพลงที่เคยฟังล่ะครับ คุณครูใจดีบอกว่า เพลงกาดำที่ครูร้องเป็นบทดอกสร้อยของเก่า ตอนเด็กๆ ครูเคยอ่านเป็นทำนองเสนาะ ถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะ บทดอกสร้อยก็จะน่าฟัง เด็กๆขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย
ต่อไปนะคะเด็กๆ จะเป็นตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะกาดำให้เด็กๆฝึกร้องตาม แล้วก็ออกเสียงตามนะคะ ตั้งใจนะคะเด็กๆ
กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนาง การเผื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะร้องได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ คุณครูก็จะให้เด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์ เกี่ยวกับเรื่องที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตั้งใจเรียนกันนะคะเด็กๆ
Bass in your face.
จบไปแล้วนะคะสำหรับวรรณคดีบทที่1ดอกสร้อยแสนงามนะคะ แล้วก็บทดอกสร้อยเรื่องกาเอ๋ยกาดำเนี่ยนะคะ ก็ให้ข้อคิดกับเด็กๆหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่นนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ เนื้อหาคุณครูก็สอนไปหมดแล้วนะคะ ที่สำคัญเลยเด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายให้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ